สำหรับวันนี้เนาะ ก็ มาร่วมงาน สำหรับ นี่ก็คือเครื่องบูชา สักการะของหลวงปู่พระครูเหล็กนะนี่ คือรูปของหลวงปู่ นี่คือหลวงปู่ของพระครูเหล็ก แล้วก็นี่ก็คือ พระกิ่งหลวงปู่พระครูเหล็กเนาะ ก็ตาม ราคาที่จะบูชากันเลย มีรูปใหญ่รูปเล็ก มีกรอบด้วย นี่คือบล็อกในการหล่อเหรียญ แล้วก็รูปของหลวงปู่พระครูเหล็กเนาะ สำหรับด้านนี้ก็เป็นด้านกองอำนวยการ เป็นกองอำนวยการเนาะบริเวณนี้ ส่วนด้านบนก็เขากำลังรื้อหลอดไฟ ตอนนี้ เขาก็กำลัง แห่ผ้าป่าอยู่เนาะ บริเวณนี้เป็น ผ้าป่าลอยฟ้าเนาะ เป็นผ้าป่าลอยฟ้า
ขออันดับเสียงจากหน่อยให้ได้ยินตั้งแต่เสียงไมค์ พอท่ายก พอท่ายก
ก็โยมพ่อเขา
เดี๋ยว ให้เป็นท่ายกเลยตี เอาญาติโยมเด้อต้นพระเจ้าทั้งหลาย
ตอนนี้คุณโยมเขากำลังถวาย
ขอน้อมถวาย จตุปัจจัย
ผ้าป่า
ต้นผ้าป่านี
กำลังถวายผ้าป่าอ้ยู่
แด่พระภิกษุสงฆ์ เพื่อประโยชน์และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่บิดามารดาข้าพเจ้า และขออุทิศบุญกุศล
ท่านเลย
ก็สำหรับคุณโยมเขาก็เดินเนาะ
นี่นะครับนี่รถด่วนขบวนลำนารายนี่นะครับถึงเวิลาก็ต้องไป
เด น อ้อม
จ้านะครับอ้าวมาแม่นี่ตักบาตร108อ้าวนะครับคุณ
เพื่อที่จะ ถวายผ้า ตอนนี้เคนเขาก็เตรียมตัวที่จะ
แม่นะครับหม้อนึ่งการกุศลไป จ้านะครับนี่ซึ่งขณะนี้สังฆบิดรใหญ่นะครับหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระเทพวิสุทธิคุณเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น
ยก ฉัตรขึ้นไปข้างบน ประมาณช่วงบ่ายเนาะบ่าย 12 นาฬิกา บ่าย 14 นาฬิกาบ่าย 2ต้องขออภัยด้วยพูดผิดเนาะ
เมตตานะครับมาตั้งแต่เช้า พุทธาเดชา
สำหรับบริเวณนี้เป็นด้านหลังเนาะ
นนท์ นสนิชาพรพุทธาเดชานนท์
สำหรับบริเวณนี้เป็นด้านหลังเนาะของโบสถ์
พร้อมครอบครัวและญาติมิตร 5,000 บาท
อยู่ด้านข้าง
5,000 บาทสาธุนะครับเชื่อใจ
นี่ก็คือใบสีมาเนาะ
พี่น้องจะต่อ นี่จะต่อนะครับนี่ทำบุญฉลองก็ต่อจ้าทำบุญผ้าไตรก็ถือว่าต่อยอดพระป่า
โบสถ์ วัดแจ้งสว่างใน ก็มีความสวยงาม
ต่อยอดพระป่านะครับเจดีย์นะ
ก็ยังบูรณะไม่เสร็จ
ได้เป็นเจ้าภาพร่วมเจดีย์กันทุกคนทุกท่านพี่น้องไม่ว่าจะทำบุญตรงไหน
ยังบูรณะไม่เสร็จสิ้น
ไม่ว่าจะจบหม้อนึ่งการกุศลนะครับโอ้ยทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะบูชาวัตถุมงคลนี่เหรียญหลวงปู่พี่น้องนะครับเหรียญก็มี นะครับหน้าตัก3 นิ้วก็มี7 นิ้วก็มี นี่พี่น้องมาดูนะครับที่ให้รถแขวนรถแขวนไม่ว่าชุมชนโรงเรียนไม่ว่าชุมชนบ้าน
ต้องขอโทษขออภัยด้วย ส่วนด้านนี้เป็นด้านหลังเนาะ เขาก็เตรียมเคนรอไว้
ชุมชนเมืองครอบครัว นะครับองค์กรหน่วยงานพี่น้องนะครับจะได้ร่วมด้วยช่วยกันสร้างแล้วสร้างสำเร็จแล้วก็ต้องมีการสมโภชมีการฉลองแม่อนุโมทนาครอบครัวพ่อจำนงมากมีละเพื่อน
สำหรับช่วงบ่าย ต้องขอโทษขออภัยด้วยเด้อ เพราะว่า
3,000 บาท
กล้องอาจจะสั่นหน่อย
3,000 บาทสาธุ
ส่วนด้านนี้ก็เป็น
ในองค์พระองค์พระธาตุเจดี
ด้านหลังของ
ย์ ถวายนะครับหลวงปู่เราไม่จะธรรมดามานะเอาแม่จ๋ามาดู
โบสถ์เนาะ โบสถ์วัดแจ้งสว่างใน
ถ้าขึ้นแล้วถ้าผมแล้วไม่มีสิทธิ์แล้ว
ก็มีความสวยงาม
ไม่มีสิทธิ์แล้วจากนั้นจะต้องรอวันพรุ่งนี้แล้ว
ประตูไม้สัก
ท่านไหนยังไม่ได้นะครับพร้อมพวงมาลัยยังไม่ได้ปิดทองนะครับนี่ชาสุวรรณฉัตรทองคำก็
ธรรมนูญบุญลาคุณประเสริฐกิ่งไพบูลย์คุณพัชรีแต่งสุวรรณคุณสิริพรสุวรรณรัชตา
สำหรับบริเวณนี้เป็น ประดับพิธีเนาะ เขาก็ประดับ ธงตุงไว้อย่างสวยงาม ฝั่งนู้นก็จะเป็นที่สำหรับ
คุณทองสาสุนาคุณนิกุลสุนางาม
บูชา ผ้าไตร
คุณวิสิทธิ์สุจิตา
กราบไหว้นมัสการ
คุณเฉลิมสุตาสอนคุณภัทรพลคงกล่าวขำ
หลวงพ่อพระครูเหล็กเนาะ
คุณแม่คำตันแพงไทยคุณแม่สั้นมาเวียงคุณแม่สำเนียงเกตเวียง
ตรงนี้ก็เป็น ตุง ฝั่งนู้นก็เป็นประลัมพิธี
คุณพิกุลมีเขาคุณแม่สวัสดิ์เด็กครูเขียวคุณแม่สนานสอนเวียง
เจ้าคณะจังหวัดเนาะ ที่ท่าน
คุณแม่ชมปิดาบัวจันทร์
เมตตากรุณาได้มาเป็นประธานในพิธี
คุณนภรสวัสดิ์ศรี คุณแม่สวรรค์โสภาคุณแม่ไพวันวงจำรัดคุณสุภาพร หุยนวลคุณนงรักสุวรรณคามคุณ
เอาบุญได้เหมือนกันนะครับเรียนเชิญพระครูนะครับ
สำหรับบริเวณนี้ก็ เป็นที่
วัดอุดมวิทยารามนะครับขอโมทนาบุญ
ทำบุญทำกุศลเนาะ
นะครับขอโมทนาบุญ
ว่ากันนะครับเสี่ยงโชคนะครับ
เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเอาบุญครับบัตร10 บาทขอบคุณทีมงานเจ๊เอี้ยงด้วยนะครับขอบคุณพ่อทองใสด้วยนะครับ
บริเวณนี้มีเสื้อผ้าขายด้วยเนาะ
ขอบคุณทีมงานนะครับ
มีแว่นตาด้วย
นี่ท่านยิ่งโชคลาภพี่น้องไป มีทั้งข้าวเจ้ามีทั้งข้าว
มีแว่นตาสวยๆด้วย เสื้อผ้าสวยๆผ้าถุงด้วยเนาะ
โดย พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้ให้ศีลห้าแก่พวกเราแล้วก็ แสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกันในเวลา 14 นาฬิกาประธานฝ่ายฆราวาสก็คือท่านดร.
ตอนนี้กำลัง นำเรียง
สมศักดิ์เกียรติสุรนนท์
พิธีการอยู่เนาะ
ได้เดินทางมาถึงสถานที่ได้พบปะพูดคุยกับคณะสัตยาญาติโยมผู้มาร่วมบุญ
แขกเรือกำลังจะเข้ามา มอบ
ผู้มาร่วมงานบุญในครั้งนี้แล้วก็
รับมอบ ประกาศนียบัตร
จะเป็นการกล่าวเปิดงาน หลังจากนั้นก็คือ ในเวลา 15 นาฬิกาโดยประมาณอาจจะเป็นพิธี
เดินทางมาถึงนะครับก็จะเริ่มประกอบพิธีนะครับในวันนี้
ตอนนี้รอประธานในพิธีเนาะ
หลายท่านนะครับที่อยากจะร่วมทำบุญนะครับก็เชิญนะครับที่กองอำนวยการนะครับที่ด้านหน้าได้จัดเตรียมไว้นะครับก็ถือว่าพวกเรานะครับมาร่วมบุญกันนะครับอย่างที่พิธีกรหลายๆท่านก็ประกาศเชิญชวนทำบุญแต่การทำบุญนั้น
สภาพบริเวณภายในงาน
พี่ๆน้องๆนะครับญาติพี่น้องทุกท่านนะครับที่มานะครับในขณะนี้ครับก็ขอต้อนรับนะครับท่านวิษณุ กู่เพ็งนะครับท่านที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับในขณะนี้ครับก็เดินทางมาถึงแล้วครับขณะนี้นะครับพระคุณเจ้าก็
ตอนนี้แขกเรือก็มาเต็มเนาะ
บอกให้เป็นนิมนต์แล้ว ให้อาจารย์ประยุทธ์เป็นนิมนต์แล้ว
ขณะนี้พระสงฆ์กำลังเตรียมตัวจะขึ้นอาสน์
ครับพี่น้องที่เคารพครับครับลำดับต่อไปครับขณะนี้ก็ได้เริ่มผานาที
ทำพิธี
เวลายกฉัตรสุวรรณฉัตรขึ้นนะครับในเวลา 15 นาฬิกา ครับและในนามของวัดแจ้งสว่างในนะครับพี่น้องทายกทายิกานะครับพี่น้องชาวโนนหันและโนนสะอาดก็ต้องขอบคุณนะครับท่านประธานในพิธีท่านดร.สมศักดิ์เกียรติสุรนนท์นะครับเป็นอย่างยิ่งครับ
สอง ธรรมเจดีย์ เป็นที่บรรจุของพระธรรมคำสั่งสอนพระไตรปิฎก 84,000 พระธรรมขันธ์ โยม ขันบ่ได้บ่เป็นบ่แล้วขันบ่มีพระไตรปิฎกเนี่ยเมื่อเจ้าไปซื้อมานะ บรรจุ พระธรรม มีพระไตรปิฎก แต่บ่แม่นดอก
ร่วมบุญน้ำทุกเที่ยว
กำลังเตรียม
นี่ขนาดอยู่ชลบุรีเนี่ยเอา
ยกพิธี
ลูกปากกดตัวโชว์ตัวให้จักหน่อยเนี่ย
เตรียมพิธีที่จะ
เอาทั่วเนี่ยพี่น้อง
ยกปลายยอดฉัตรเศวตฉัตร
เนี่ยเพิ่น
ขึ้นสู่
ผู้กุศลแห้งกุศลไหล
พระเจดีย์เนาะ
พี่น้องครับ
มณฑปหลวงพ่อพระครูเหล็ก
ความเป็นคนมั่นหัน
กำลังทำพิธี
เลือดไม่แห้ง
ตั้งแนว
ตอนนี้เริ่ม
เตรียมค้อนตีระฆังไปเรื่อยๆ
เอาฉันกันแล้ว
อป
จนกว่าฉัตรจะยกสำเร็จ
ราชิต ปัลลังเก
ย่ำคล้องย่ำระฆังไปเรื่อยๆ
สีเส ป ทวิโป
จนกว่าพิธียกสุวรรณฉัตรจะ
คะเล อภิเส
ยกสำเร็จ
เก สัพ
หลังจากยกสำเร็จแล้ว
พุทธานัง
ขอเรียนเชิญเจริญพรทุกท่าน
อาคัมป
ได้สาธุพร้อมกันสามครั้งดังๆ
โต ป โม ทติสุนาคตังสุมังคลังสุปาปาตังสุโหติตังสุขโนสุมโหโตจะสุยิทังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกัตตวานลพันตเท ป ทากิเน นะครับ
ตอนนี้ยังไม่เสร็จสิ้นเนาะกำลังจะใส่
ก็กำลังนะครับขึ้นสู่ยอดอย่างสวยงามนะครับในขณะนี้นี่คือบุญและกุศลนะครับที่พวกเรานะครับมารวมกันอยู่ที่วัดแจ้งสว่างในแห่งนี้นะครับเพื่อประกอบพิธียกสุวรรณฉัตรนะครับเพื่อนะครับจะได้เปิดใช้องค์นะครับเจดีย์อย่างเป็นทางการที่หลวงปู่พระครูเหล็กนะครับได้ประดิษฐานนะครับอยู่ที่ องค์เจดีย์แห่งนี้ก็ขอเชิญชวนนะครับทุกท่านนะครับหลังจากที่พิธียกฉัตรขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเรียนเชิญท่านประธานนะครับได้ขึ้นไปไหว้ไปกราบไหว้นะครับหลวงปู่พระครูเหล็กนะครับพี่น้องได้ร่วมทำบุญกันนะครับลูกนิมิตนะครับที่อยู่ด้านในนะครับก็ขอนะครับอนุโมทนา
ตอนนี้ฉัตรแรกกำลังจะลง ฉัตรแรกกำลังจะลงแล้วจ้า
บุญทั้งหลายนะครับในวันนี้ในนามของวัดแจ้งสว่างในนะครับโดยท่านพระครูอุดมคุณากรนะครับก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มีส่วนร่วมตั้งแต่วันที่ 23 เป็นต้นมานะครับเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองนะครับและเป็นพระที่
ญาติโยม ร่วมกันสวดพุทธคุณธรรมคุณด้วยโยมพร้อมกันนะอิติปิโสภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
วิชาจร
วิชาสวดทุกคนเลยโยม
ณะสัมปันโนสุข
โตสวดไปจนกว่าจะเสร็จ
โร กวิทูอนุตตโรปุริส
สัทธัมมา
มสาร
ติปันโน
ตอนนี้ฉัตรแรกกำลังลงแล้วเนาะ
ภะคะวะโตสาว
วกสังโฆยติทัง
ฉัตรแรกลงแล้ว
จัตตาริปุริสยุคานิอัตถาปุริส
จัต ริปุริส ยุคานิอัตถปุริส ปุค
บุคลาเอสะภะคะวะโต
ลาเอ สาวกสังโฆ
อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลี
ช ลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติ
ติปิโส
สุปฏิปันโน
อิติปิโส
อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรกาลิ
ภะคะวะ
ฉัตรตัวที่สองกำลังจะลงแล้ว
โก เอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพเวนโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกโตโรกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธ
ลงแล้วจ้า
ภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุ
ที่3ลงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
หุนายโย ทักขินายโย
ตัวที่4 กำลังจะลงมาจ้า
อัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติติปิโสภะคะวะอะระหังสัมโย ปะนะยิโก
ตอนนี้อยู่ที่ 1 2 3
ปัจจ ตังเว ทิตังโพ
5
วิญโยหิติสุปฏิปันโน
อยู่ที่5 แล้ว
ภะคะวะติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโก กาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตังโพวิญโยหิ
ตอนนี้ลงมาถึง 7ฉัตรแล้ว
ติสุปฏิปันโนภะคะวะโต
ใกล้จะเสร็จพิธีแล้วจ้า
สาวกสัง
ตอนนี้ก็ ครบ9ฉัตรแล้วเหลือแค่ยอดฉัตร จะขึ้นสู่ ยอด มณฑป หลวงพ่อพระครูเหล็กเนาะ
ทิยาโมเลสักยานังนันทิวั
ตอนนี้ยอดฉัตรสุดท้ายกำลังขึ้นไปแล้ว
ต เอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคัปปโตปโมทติสุนังคัง สุมังคลังสุปาทาตังสุโหติตังสุโนสุโมโตจะสุเยทังพระมจาริสุปทาทินังมายกัมมังวายากัมมังปทาทินังปทาทินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาทินังปทาทินานิกาตวานรพันตาเท ปาทา ทิเน
เป็นเสร็จเรียบร้อย ยอดฉัตร
แผนกยกผ้าไตรครับผ้าไตร ผ้าไตรนะครับ ยกผ้าไตรให้หน่อยนะครับคนไหนที่ดูแลเรื่องผ้าไตรนะครับผ้าไตรกับดอกไม้นะครับ
เรียบร้อย ฉัตรทอง
เชิญนะครับเชิญ
ยอดเพชรยอดเพชร
ด้านนี้นะครับด้านนี้
ฉัตรทองยอดเพชรจ้า
ใครที่ดูแลเรื่องผ้าไตรนะครับ ให้กับท่านประธานนะครับผ้าไตรยกให้ท่านประธานนะครับท่านประธานจะขึ้นไปไหว้ที่ด้านบนแล้วนะครับและหลังจากนั้นนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับทุกท่านได้ขึ้นไปกราบไหว้นะครับหลวงปู่พระครูเหล็กนะครับเพื่อขอพรนะครับก่อนที่ทุกท่าน
นี่ก็เป็นเสร็จพิธีเนาะต้องขออนุญาต เดินทางกลับแล้ว ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้เนาะขอขอบคุณมากทุกท่าน
เชิญครับเชิญนะครับและในวันนี้ครับเชิญนะครับทุกท่านจะขึ้นไปไหว้
ที่เข้ามารับชมและติดตาม กด Subscribe
ขอพรนะครับที่องค์หลวงปู่พระครู
ขอบคุณมากจ้า